สวัสดีครับ ผมอ้นเซอร์เบนนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Mercedes-Benz แอทต้า ออโต้เฮาส์ นะครับผมอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้พิเศษเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะพาทุกท่านนะครับผมไปดูรถยนต์ Mercedes-Benz ก็คือรถยนต์ used car นะครับผมหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า Demo นะครับผม Certify เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูว่ามันคืออะไรนะครับผมตามกันมาเลยครับ สำหรับพื้นที่นะครับผมชั้นหนึ่งของโชว์รูมแอทต้า ออโต้เฮาส์นะครับก็จะประกอบด้วยพื้นที่นะครับผมสำหรับการโชว์รถยนต์มือหนึ่งนะครับแทบจะทุก segment เลยผมไม่ว่าจะเป็น
ในส่วนของ A Class และ E Class นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ Dream Car อยู่ด้านหลังผมนะครับ
ในส่วนของ Demo นะครับผมกับรถยนต์ Certified เนี่ยอยู่ชั้นสองนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูครับตามกันมาเลยครับ สำหรับรถยนต์นะครับผมที่ส่งมอบที่โชว์รูมแอทต้า ออโต้เฮาส์นี้นะครับผมเราก็จะมีห้องส่งมอบนะครับทั้งหมดสองห้องนะครับผมแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งทางฝั่งนั้นนะครับผมเป็นเป็นห้องส่งมอบแบบว่า เป็นพื้นที่ภายนอกนะครับ เราก็จะมีจอใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ก็สามารถเปิดภาพนะครับผมของคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าจะใส่ข้อความใดๆก็ได้นะครับผมแต่สำหรับในห้องส่งมอบนะครับอีกสองห้องเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องดิจิตอลนะครับมีครบทั้งแสงสีเสียงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผม ก็มา main หลักนะครับผมวันนี้ที่เราจะพามาดูก็คือ รถมือสองนะครับหรือ used car นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนชั้นสองกัน แล้วก็ในส่วนพื้นที่นี้นะครับผมจะเป็นชั้นสองของโชว์รูมแอทต้า ออโต้เฮาส์นะครับแล้วก็จะเอาไว้โชว์นะครับผมรถยนต์สมรรถนะสูงหรือ เอ เอ็ม จี นะครับแต่ว่าตอนนี้เรา ให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของ used car ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมีรุ่นใดบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตั้งแต่ segment แรกเลยก็คือ A-Class นะครับผมตามไปดูครับ มาที่คันแรกนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Mercedes-Benz เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้นะครับผมเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้นะครับผมไมล์น้อยมากๆเลยครับไมล์เพียง สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญยังป้ายแดงอยู่ด้วยนะครับสามารถนะครับซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ได้ rate ดอกเบี้ยมือหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม warranty นะครับคันนี้เริ่มเดินนะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งหมายความว่าคันนี้ warranty จะเหลือถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผม และยังสามารถขยาย warranty ต่อได้นะครับถึงปีที่แปดเลยนะครับผมก็คุ้มมากๆเลยนะครับคันนี้อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับผม มาที่คันที่ สอง ของวันนี้นะครับผมก็คือเจ้าตัว Mercedes-Benz อี สามร้อย อี Avantgarde คันนี้นะครับผม คันนี้นะครับผมเป็นในส่วนของตัวรถยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับผมสามารถใช้ในส่วนของไฟฟ้าล้วนนะครับวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ยังสามารถใช้ในส่วนของระบบไฮบริดก็คือควบคู่ไประหว่างไฟฟ้ากับน้ำมันเนี่ยอัตราการกินน้ำมันสูงสุดถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมคันนี้นะครับผมสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้นะครับผมพิเศษมากๆเลย และที่สำคัญมันป้ายแดงด้วยนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกัน หรือว่าซื้อสดได้เหมือนกันได้เรทดอกเบี้ยมือหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไมล์นะครับผมคันนี้ไมล์เพียง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม warranty เริ่มเดินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมซึ่งหมายความว่า warranty จะหมดนะครับผมก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผม แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะครับผมอาจจะทราบแล้วนะครับผมว่าในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับของรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นใหม่เนี่ย เราขยายในส่วนของการรับประกัน warranty แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับผม ไปสูงสุดถึง สิบ ปีนะครับผมแบบไม่จำกัดระยะทางนั่นเองนะครับผมก็ถ้าซื้อคันนี้ไปก็จะได้ในส่วนของ warranty ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดควบคู่ไปด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ดูรุ่นรองท็อปกันไปแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะพามาดูรุ่นท็อปนะครับผมสำหรับคันนี้คือ Mercedes-Benz อี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ คันนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับผมเป็นรถทดลองขับของ Benz Atta Auto House นะครับผมหน้าไมล์เพียง สี่พันห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม warranty เริ่มเดินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งหมายความว่า warranty คันนี้ยังเหลือถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับใช้ไปยาวๆเลย แล้วก็ยังได้ในส่วนของ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับผม สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเช่นกันครับ สำหรับคันนี้นะครับผมราคาเพียง สามล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ สำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาดูคันนี้ได้เลยนะครับผมมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ มาที่คันที่ สี่ กันบ้างครับผมเท่ไหมครับคันนี้ คันนี้คือ dream car ของ Benz นะครับผม ซึ่งก็คือ Mercedes-Benz ซี สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ไมล์เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม warranty เริ่มเดินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งหมายความว่า warranty เนี่ยยังเหลือถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับผม ยังสามารถซื้อ warranty ต่อได้นะครับผมถึงปีที่ แปด เลยนะครับ สวยมากครับ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Dynamic รอบคันนะครับผม คันนี้ เอาไปใช้แบบหล่อๆ ยาวๆ ได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของ ราคาคันนี้นะครับผม ส่วนราคาเพียง สามล้าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ค้างไปนานมาก เพราะว่าราคาดีมากนะครับผม มาที่คันที่ ห้า นะครับผม ตามสโลแกนหล่อสปอร์ตใจดีกทมต้องคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี Premium นะครับผม คันนี้เป็นรถสปอร์ตนะครับผมยอดนิยมนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบ Mercedes-Benz ต้องก็ต้องคันนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับคันนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับผม warranty เริ่มเดินตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็เหลือยาวๆกันไปเลยเกือบ สอง ปีเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับผมไมล์เพียง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม นี่สวยมากครับ คันนี้อยากให้มาดูคันจริงนะครับผมถึงจะเป็นสีบรอนซ์เนี่ยแต่ว่าก็จะเป็นสีที่แบบสวยมากๆเช่นกันนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับราคาดีมากเลยอยู่ที่ สี่ล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ มาถึงรถยนต์ Demo นะครับผมซึ่งก็คือรถยนต์ทดลองขับของ a t t a Auto House นะครับผม คันนี้เป็นรถยนต์สมรรถนะสูงนะครับผม ชื่อของเขาคือ Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ แมติก ครับ นี่สวยมากครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับผมมีการ facelift มีการปรับโฉมแล้วนะครับผมใส่ในส่วนของชุดแต่งนะครับ Black Knight มารอบคันเลยนะครับผมเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่มีปุ่ม button นะครับผมที่เป็นจอ แอล อี ดี ด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมไมล์น้อยมากนะครับผมเพียง สองพันสี่ร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม warranty นะครับผมเริ่มเดินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งหมายความว่า warranty เนี่ยจะเหลือถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมและยังต่อ warranty ได้ยาวๆนะครับผมไปถึงปีที่ แปด เลยนี่สำหรับใครที่เห็นรถนะครับผมที่เป็นกระจังหน้าแบบซี่อย่างเงี้ยก็ให้รู้ไว้เลยว่ามันคือ Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับผมสวยมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ คันนี้แรงมากๆเลยครับผมเหมาะสำหรับนะครับพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายนะครับผมแล้วก็สุภาพสตรีก็ขับได้เช่นกันครับ เมื่อสักครู่นี้ครับลืมบอกราคานะครับผมคันนี้นะครับราคาพิเศษเพียง สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับราคาดีมากๆเลย แล้วก็ยังเหลืออีก สอง คันนะครับผมซึ่งเป็นรถยนต์ Certify นะครับผมก็คือรถยนต์ที่ใช้แล้วนะครับผมจดทะเบียนแล้วยังเหลืออีก สอง คัน จะมีรุ่นไหนบ้างไปดูกันครับ และทั้ง หก คันนะครับผมที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็คือรถ Demo นะครับปลดขายป้ายแดงนะครับผมหรือก็คือรถทดลองขับนะครับผมของ a t t a Auto House นั่นเอง และตอนนี้นะครับผมผมจะพามาดูรถยนต์ Certify นะครับผมซึ่งเป็นรถ Used Car อีกประเภทหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือรถยนต์ที่จดทะเบียนแล้วนะครับผมของ Benz a t t a Auto House เรานั่นเองนะครับ คันนี้คือ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผมโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับผมไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสวยมากครับสภาพดีมากนะครับผมสนนราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจก็เข้ามาดูก่อนได้นะครับนี่รถ used car ทุกคันหรือ Certify ทุกคันของเรานะครับผมได้รับการตรวจสอบจากช่างผู้ชำนาญการของ Benz a t t a Auto House เรียบร้อยนะครับผมก่อนที่เราจะมาขายที่นี่นะครับผมฉะนั้นมั่นใจได้นะครับผมรถทุกคันได้ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงรถยนต์ Certified นะครับผมคันสุดท้ายของเรานะครับผมซึ่งก็คือพระเอกของเราเลยนั่นคือ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย นะครับผมสวยมากเลยครับ เป็นรถยนต์สปอร์ตนะครับผมรุ่นยอดนิยมนะครับที่หลายๆคนเนี่ย เก็บนะครับผมสะสมนะครับคันนี้นะครับผมไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมราคาไม่ถึงล้านนะคันนี้ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สวยงามมากครับ คันนี้ได้รับการตรวจสอบนะครับผมจากช่างผู้ชำนาญการของ Benz แอตต้า ออโต้เฮาส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูนะครับผมสบายใจได้เลย สวยมากครับ แล้วมาถึงคันสุดท้ายนะครับผมของวันนี้นะครับผมคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าของ Benz แอตต้า ออโต้เฮาส์นะครับผมเทรดนะครับผมก็คือซื้อไปที่เราเนี่ยแล้วก็เอามาเปลี่ยนรุ่นนะครับผมเนื่องจากว่าอยากได้รถที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม สำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้คือ Mercedes-Benz นะครับ ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมซึ่งก็คือโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ ไมล์น้อยมากๆครับไมล์เพียง สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม นี่สวยไหมครับ warranty เริ่มเดินนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบแปด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีนี้นะครับผมฉะนั้นเนี่ย warranty เหลือยาวๆนะครับผม ถึงวันที่ สิบแปด เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็ใช้ไปเลยยาวๆแล้วก็ยังสามารถต่อ warranty ได้นะครับผมขยาย warranty ได้นะครับแล้วก็คันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับผมยังเป็นป้ายแดงอยู่ลูกค้าสามารถเอาไปจัดไฟแนนซ์นะครับผมหรือจัดไฟแนนซ์กับเราก็ได้นะครับผมก็ยังได้รถยนต์อ่าได้ใน rate ของ rate ดอกเบี้ยนะครับมือหนึ่งนะครับผม แล้วก็เห็นไหมครับว่าคันนี้มันเงามากๆเลย เพราะว่าคันนี้นะครับผมเขา wrap สติกเกอร์ใสนะครับผมเป็นสติกเกอร์ใส สาม เอ็ม Premium นะครับผมรอบคันเลยนะครับ มีประกันสติกเกอร์เนี่ยคันนี้อยู่ที่ สาม ปีนะครับผมสามารถ ฟรี maintenance ได้ด้วยนะครับผมฉะนั้นใครเอาไปเนี่ยใช้แบบสบายๆนะครับหายห่วงเลย ราคาคันนี้อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจก็เข้ามาดูคันจริงได้ครับ และทั้งหมดนะครับผมที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Certified นะครับใช้แล้วนะครับหรือรถยนต์ Demo นะครับรถทดลองขับปลดขายของ Benz แอตต้า ออโต้เฮาส์นะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเข้ามาดูแบบส่วนตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้ามาดูภายในหรืออยากได้รูปเพิ่มเติมหรือคลิปเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ตาม contact ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมจะส่งคลิปส่งรูปให้ดูนะครับผมแล้วก็ข้อมูลอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญลูกค้านะครับที่อยากขายรถกับเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ทุกแบรนด์หรือของ Benz นะครับเรารับเทรดทั้งหมดนะครับผมให้ราคาดีด้วยนะครับก็ สำหรับใครที่สนใจเข้ามาดูรถใหม่หรือทดลองขับรถใหม่แล้วก็เปิดทำการทุกวันเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอ้นเซลแอตต้าออโต้เฮาส์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย จบแล้ว